เซอร์ไพรส์มากเลย
โอ้เซอร์ไพรส์นะ
นี่นี่ผมไม่
ไม่บอก
นี่นี่หนุ่ม
ได้บอก
เลย
ก็จัดคิวมา
ผมไม่ได้บอกพี่อีทเลย
เฉยเลย
นะ
ถ้าเขาไม่มานี่คือตลกไม่ได้กลับบ้านเลย
โอ้ไม่ได้เลยล่ะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ขาดคนนี้ไม่ได้เลยทีแรกเราก็หวั่นว่ามันจะไม่มีคนดู โอ้โหพอแค่นั้นอ่ะเยอะแน่นไปหมดเลย เอาเนี่ยแขกพาหุรัตน์นี่ยังมาดูขนาดวันธรรมดานะคนยังแน่นเลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊ก Channel กับรายการ
คุยตลกยุคตลับ
ที่นี่ที่ไหนครับพี่
เมอร์รี่คิงวังบูรพา
เอาละครับผมเห็นเขียนว่าเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
อ๋อสมัยก่อนนี่เป็นเมอร์รี่คิง และก่อนเมอร์รี่คิงก็เป็นโรงภาพยนตร์ คิง
อ๋อ
เนี่ยอยู่เนี่ย ป้ายโปสเตอร์
อ๋อ คือ คนรุ่นสมัยใหม่อาจจะไม่เคยทราบว่าที่เนี่ยคือเมอร์รี่คิงวังบูรพา
ใช่ และตรงนี้ก็เป็นร้านไอศครีม
สมัยก่อนที่นี่ก็คือเป็นห้างเมอร์รี่คิงนี่ดังไหมพี่สมัยก่อน
หรูมากเลยครับหรูกว่าสยามอีก
อ่าและที่นี่คือเป็นที่ที่ถ่ายทำจี้เส้นคอนเสิร์ตครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ที่เส้นคอนเสิร์ตครั้งแรก
แล้วสมัยนั้นเขา อ่าเวลาคนจะดูอ่ะพี่ต้องเสียเงินเข้าไปดูไหม
ดูฟรีครับ
ดูฟรีใช่ไหมเดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในกันครับว่า บรรยากาศข้างในอ่ะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้วเพราะว่าปัจจุบันมันผ่านมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วเนาะเดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันครับ
ครับ
และที่นี่ชั้นหกเมกาพลาซ่า ที่นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ที่ถ่ายทำจี้เส้นคอนเสิร์ตสมัยก่อนนะเมอร์รี่คิงวังบูรพาใช่ไหมครับพี่อีทน่าจะใช่นะ
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้ผมมีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งที่คุณกิ๊กครับสวัสดีครับคุณกิ๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณกิ๊กเป็นเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หน้าที่ฝ่ายการตลาดของเมกาพลาซ่าครับผมอ่าแล้วคุณกิ๊กครับอ่าโซนโซนเนี้ยตรงไหนเป็นที่กว้างที่คุณกิ๊กคิดว่าน่าจะเป็นเวทีจี้เส้นคอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะตอนคิดว่าที่จะเป็นตรงนี้ค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่จัดกิจกรรม เป็นจุดสุดที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดกว้างที่สุด แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยตรงนู้นกำแพงไม่มี
ไม่ไม่มีกำแพง
อืม
ก็น่าจะเป็นจุดตั้งเวที
ก็คือคนคนดูเขาจะนั่งตรงนู้นใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ค่ะ
สวิตเชอร์อะไร
แต่กิ๊กก็ไม่ทันนะคะ เพราะผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วกิ๊กกิ๊กไม่ทันค่ะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าคุณกิ๊กครับเอ่อที่เนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างครับผม
ณ ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะคะ ก็เป็นอาณาจักรของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลย นอกจากจะเป็นของเล่นแล้วเนี่ยเราก็จะมีชั้นห้านะคะ เป็นโซนกล้องนะคะ แล้วก็ของเล่นของเราเนี่ยก็มีครอบคลุมทุกช่วงระยะอายุเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเด็กนะคะ แล้วก็เสริมพัฒนาการเด็ก มีการ์ดเกม มีเครื่องเกม มีโมเดลกันดั้ม figure นะคะ art toy มีหมดเลยค่ะ
ก็คือของเล่นเด็กเนี่ยคือที่ที่เมกาพลาซ่าเนี่ยแทบจะรวม
ใช่ค่ะ มีครบเลยค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ ใช่ค่ะ everything มากเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอบคุณคุณกิ๊กมากครับเดี๋ยวเราไปหาที่คุยกันครับผม
ค่ะขอบคุณ ดีค่ะ
ก่อนไปคุยกับแขกรับเชิญต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีก็ไม่มีรายการดีๆแบบนี้นะครับ ขอขอบคุณตลาดศิวะมาร์เก็ต ตลาดที่สะดวกครบครันมีทั้งโซนของสด โซนอาหาร โซน food court โซนอาคารพาณิชย์ ร้านชาบูปิ้งย่าง ร้านค้าส่งค้าปลีก เรียกว่าทุกอย่างจบครบที่เดียวเลยนะครับ ตลาดหาไม่ยากอยู่ติดกับถนนบรมราชชนนี ตรงข้ามเยื้องๆกับเซ็นทรัลศาลายา ทำเลดีที่หายาก ใครที่อยู่ใกล้ๆพื้นที่นะครับ แล้วอยากจะขายของ หรือใครมีแผนจะค้าขายก็ไปจองพื้นที่กันไว้ก่อนนะครับ จองก่อนได้สิทธิ์ก่อน เพราะตอนนี้ โครงการใกล้เสร็จแล้ว รีบจองพื้นที่หรือโทรไปปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด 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 ได้เลย ตอนนี้เรากลับไปคุยกับแขกรับเชิญกันครับ
และตอนนี้เราอยู่นะน่าจะเป็นโซนคนดูนะพี่ที่เส้นคอนเสิร์ต
ตรงแถวนี้เป็นโซนคนดูตั้งเวทีอยู่ด้านนู้น
ตอนแต่ตอนนี้เป็นศูนย์อาหารไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ด้านนู้นก็เป็นเซ็นทรัล แต่ก่อนเซ็นทรัล
อ๋อ
แรงเลอร์ของนอกนะร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท แล้วสมัยก่อนเงินเดือนเท่าไหร่พี่
สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
เหรอฮะ แล้วทำไมพี่อีทถึงเลือกที่นี่เป็นที่ถ่ายทำจี้เส้นคอนเสิร์ต
อ๋อที่นี่เพราะว่ามองดูแล้วว่าตลก ต้องมีสถานที่ให้เขา มีดนตรีให้เขา และตรงนี้เป็นเวที Sunday Music
อ๋อคือเป็นเวทีคอนเสิร์ตมาก่อน
ของคุณวิเชียร อัศวกุล ของคุณวิทยาสุภพลภาส
ครับ อ๋อพี่พี่อีทมี connection พวกนั้นอยู่แล้ว
มี connection ตอนนั้น
ก็เลยคิดว่า
ทำงานอยู่นั่น
ณณ เวทีตรงเนี้ยน่าจะเอาจี้เส้นคอนเสิร์ตมาลงได้
ใช่ฮะ ก็เลยไปไปบอกเขาบอกว่าได้แต่ต้องไม่ตรงกับวัน ที่มี คอนเสิร์ต
แล้วสมัยนั้นที่ที่ทำตรงเนี้ยพี่อีทเป็นคนเริ่มต้นพามาที่นี่หรือหรือเปล่าครับหรือมีใครพามา
เริ่มต้นนะ
อ๋อแล้วตอนนั้นพี่อีท คุย เหมือนถึงว่าพี่อีทมีเพื่อนร่วมงาน
คุณสรันทิมโน
คือใครครับ
คุณปีเตอร์ก๋อย
อ๋อคือพี่พี่ก๋อยเนี่ยเขาเป็นคน ประสานงานกับพี่อีทใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเขาเป็นนักข่าวอยู่เดลิมิเรอร์
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นจี้เส้นคอนเสิร์ตเนี่ยผมผมเห็นคอมเมนต์แล้วว่าเขามีแบบ พี่ก๋อย
นะ
มีพี่อีท
ครับ
เสริมเวชที่ถ่ายทำจี้เส้นคอนเสิร์ตและตอนนี้ผมว่าเราสองคน คุยกันแบบผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะละเอียดพอผมว่ามีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งผมคิดว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ให้ความรู้กับคนดูทางบ้านแล้วก็มาช่วยเราคุยได้มากขึ้น
ใช่ครับ
พี่ก๋อยครับขอแนะนำพี่ก๋อยครับผม โอ้สวัสดีพี่ก๋อย
โอ้
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
วันนี้ โอ้มายังไงอ่ะ
มาไงเนี่ยก็มาหาคุณนี่แหละ
เซอร์ไพรส์
เอ้า
โอ้
เซอร์ไพรส์พี่อีทเซอร์ไพรส์พี่อีทสวัสดีพี่ก๋อย
เนี่ยหนุ่มเขา
โอ
เซอร์ไพรส์
นัดมาหนุ่มเขานัดมา
้ย ผมนี่ไม่เจอไม่เจอมาน่าจะยี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ได้ได้ได้
นั่งนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับเดี๋ยว
ครับ
โอ้
คุยกัน
ไม่
เซอร์ไพรส์ไหมพี่
ไม่รู้ว่าก่อนเลยว่า
ไม่รู้ก็เซอร์ไพรส์พี่ไง
เอ หนุ่มเขาจัดมาจัดคิวมาเออแล้วเป็นไงคุณสบายดี
เหรอ สบายดี
โอ้ หน้าตาสดใสขึ้นเยอะ
แต่ว่าผอมหน่อย
ตามตามสภาพ
แต่ ว่าหมอบอกผอมดีกว่า
ดีแล้วดีแล้ว ดีกว่าดีกว่า
ตาเป็นไง
ดีดีขึ้นดีขึ้นนี่ต้องต้องใส่แว่นกันลมกันอะไร
ของผมผ่าหมดแล้วสองข้าง
ครับ
อันนี้คือพี่มิสเตอร์ก๋อยที่หลายๆคนคอมเมนต์ว่าอยากเห็นหน้า
ครับ
คือพี่ก๋อยอ่ะไม่ค่อยได้ออก
ไม่ไม่ออกเลยฮะเพราะว่านี่คนอยู่เบื้องหน้าผมคนเบื้องหลัง
ไม่ออกเลยใช่ไหม เบื้องหน้าแต่ผมอ่ะจะเห็นแค่บางม้วนแค่นั้น
ครับครับ
ที่ที่พี่ก๋อยออกถ้าพี่ก๋อยออกนี่คือพี่อีทไม่อยู่หรือไงครับ
แกไม่ไม่ไม่สบายตอนนั้นอ่าไม่สบายอ่ามีอยู่เทปหนึ่งมั้ง
ก็คือแฟน แฟนแฟนทางช่องอ่ะ
ครับ
ใครคือมิสเตอร์ก๋อยใครคือพี่ก๋อย
แล้วพี่พี่ก๋อยไปไหนพี่มานี่เนี่ย คนคนคนนี้แหละครับสองคนนี้ครับเป็นผู้สนับสนุนตลกมากๆเลยตลกทั่วฟ้าเมืองไทยมาได้เพราะเขาฮะจ้างถูกคลมดีตลกเลยมากันเพียบหมด
เขาไม่เคยเห็นเลย
พวกตลกนี่เขาบางทีเขาก็แซวอยู่นั่นน่ะสมัยก่อนยิ่งจุ๋มจิ๋มเนี่ยตัวแซวเลย
นะฮะ
บางคนก็บอกว่าด็อกเตอร์ก๋อยก็มี <laughs> จริงๆแล้วมันไม่ใช่แล้วเขาหาข้อมูลผิดมา
โอ้
ขอขอบคุณไปยังปีเตอร์ก๋อย
จากขอบคุณ
และก็พร้อมด้วยคุณเสริมมิตรเอ้ย
และ เสริมเวช
เออเสริมเวชเสริมมิตรภัตตาคาร
คุณพี่เสริมเวช
เสริมเวชนะครับซึ่งสองคนนี้เขาได้ประสานงานกันประสานจับมือประสานงานสร้างความสุขถึงบ้านท่าน
ครับผม
คือเมื่อ อี พี อี พี แรกอะครับ
ครับ
เอ่อผมไปหาเฮียซงแล้วก็เล่าประวัติของจี้เส้นคอนเสิร์ต
อ๋อครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างก็คือมาถึงจุดหนึ่งที่พี่อีทบอกว่าเอ่อพี่อีทรู้จัก พี่ปีเตอร์ก๋อย
อ่า
ก็เลยให้พี่ก๋อยเนี่ย
ครับ
มาคุยกับเฮียเพื่อจะเริ่มทำรายการจี้เส้นคอนเสิร์ตอะณตอนนั้นพี่ก๋อยลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเริ่มจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ จุดเริ่มต้นคืออย่างนี้แต่ก่อนเนี่ยผมจัดคอนเสิร์ต
เขาทำคนเดียวต่างจังหวัด
อ่าเป็นเป็นคอนเสิร์ต ทีนี้ว่าคอนเสิร์ตเนี่ยผมก็เอาเอาตลกไปเล่น
ครับ
ตลกไปเล่นก็อัดเทปอัดอะไรไว้ ทีนี้ว่าเอ๊ะจะไปยังไงก็ไปปรึกษาเฮียซงเฮียซงก็บอกว่าเอามาที่เอามาดู ก็เลยนั่นแหละ
อ๋อก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ก็เลยอาจุดเริ่มต้น พอหลังจากนั้นก็ เฮียซงก็ไปปล่อยเซิร์ฟทางตลาดวิดีโอ
ครับ
ยุคนั้นเป็นวิดีโอตลับนะ
อ่าฮะ
ครับ ตามศูนย์ตามอะไรก็เรียกร้องมาเฮียซงก็เรียกผมไป ก็ไปคุยกัน ผมก็ปรึกษามาปรึกษาคุณอีท
ครับ
คุณอีทบอกว่าอ้าว เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นี่มันต้องมีเวทีมีอะไร มีไอ้ระบบเสียงมีอะไรมีกล้องเครื่อง
ครับ
อ่าก็ปรึกษากัน มาลงตัวที่ว่า ตรงนี้เริ่มเริ่มที่จุดจุดเริ่มแรกจุดประกายของจี้เส้นคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ฮะ
ก็คือเมอร์รี่คิงวังบูรพาสมัยก่อน
นะ ครับ ผมก็ให้ คุณอีทเนี่ย คุณเสริมเวชเนี่ย
ครับ
เป็นคนดำเนินการเปิดหัวเทปเลย ก็เป็นระบบการตั้งชื่อตั้งอะไรขึ้นมา ฮะ
เอาเครื่องเสียงเสนี
นั่น อ่ามีเครื่องเสียง ตลกแต่ก่อนมันก็มีพวก backup มีอะไรอยู่ใช่ไหมฮะมันก็บาง ส่วนใหญ่วงมันก็มีเป็นเวทีแล้วก็มีแสงสี
แล้วเราแบ่งหน้าที่งานกันยังไงครับระหว่างพี่พี่อีทกับพี่ก๋อย
ครับ เอ่อ ทางคุณอีทเนี่ยเขาก็อยู่อยู่นิติทัศน์อยู่แล้วตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ดูมอนิเตอร์
เอ่อ ครับเขาก็รู้จักไอ้พวกไอ้ เครื่องเสียงพวกกล้องพวกอะไรนี่ก็รู้ก็ปรึกษากันไปไปมาบอกเอา เอากล้องมาเอาเอ่อ ไอ้ แสงแสง
switching
switching ของของเสนีทวินทวินมิวสิกอ่าคุณอีทก็จัดการมา
แสงสีเสียงเวที
ก็มาลงตัวตรงนั้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจี้เส้นคอนเสิร์ตโดยพวกเราบริษัทบันเทิงนะครับ ภายใต้ลิขสิทธิ์ของ เอส ที Video เอื้อเฟื้อสถานที่โดย Merry Kings นะครับ
เป็นจุดเริ่มต้นของจี้เส้นคอนเสิร์ตซึ่งซึ่งเราหาดูได้ยากนะพี่นะ
ครับ ครับ
เป็นตำนานแล้วเป็น
ที่จะเอาคอนเสิร์ตมาไอ้
ครับ
ตำนาน
ที่เอาตลกอ่ะมาเล่นบนเวทีคอนเสิร์ต
ครับ แล้วแต่ก่อนเนี่ยนะที่นี่คนดูเยอะแน่นไปหมดเลย เอาเนี่ยแขกพาหุรัตน์นี่ยังมาดู
แล้วแล้วเสียตังค์ไหมพี่
ไม่เสียฮะ
ดูฟรี
ให้ดูฟรีเลยเหรอฮะ
ฮะ
ดูฟรีเปิดให้ดูฟรี
ที่นี่ก็เป็นเป็นร้านอาหารเป็นอะไร food court โอ้คนดูเยอะเหมือนกันนะ
ก็เนี่ยทั่วหมดเลย
ฮะ
เวทีอยู่นู่น
เต็มฮอนี่เลยใช่ไหม
อ่ามันเป็นฮอของของไอ้นิติทัศน์เขาฮะ
สมัยก่อนที่เราถ่ายจี้เส้นคอนเสิร์ตอะพี่คนมารอดูตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
โอ้มาเลยเขารู้เขามาเลย
มาก่อนเลย
นะ
ทีแรกเราก็หวั่นว่ามันจะไม่มีคนดูโอ้โหพอแค่นั้นอะ ทีหลังเทปหลังๆนี่คนดูกันแบบ ล้นเลย
คือเราเขาเราไม่ต้องจ้างหน้าม้าเลยนะพี่นะ
ครับครับครับไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ก็คือคนเขามาดูแล้วก็
ดูกันแบบสดๆเลย
แล้ววันหนึ่งอะครับพี่ถ่ายสักกี่คณะสมัยก่อน
แต่ก่อนก็เทปสองเทปแค่นั้นนะฮะ
อ๋อเทปสองเทปนะแล้วเราต้องมีการเตรียมงานก่อนล่วงหน้าไหมครับว่าจะต้องมาเซตเวทีก่อนวันหนึ่งหรืออะไร
เทปสองเทป ครับ มีฮะมีฮะมีฮะ ทางเอส ที นี่เขาก็ระบุมาว่าจะเอาคณะไหนเอาอะไรยังไง
อืม
เขาก็ระบุมา ก็ส่วนใหญ่จะถ้าเป็นเป็นวันหยุดเนี่ย
ครับ
จะเป็นคิวของ ของไอ้นิติทัศน์เขา
ครับ
ซันเดย์มิวสิก
เราเราก็เอากลางสัปดาห์อ่า ไม่พุธก็อังคารพุธอะไรพวกนี้
อังคาร พฤหัส
นะขนาดวันธรรมดานะคนยังแน่นเลย
พอจะจำได้ไหมว่าเราถ่ายที่นี่กันสักกี่ปี
โอ้หลายปีเหมือนกันนะ
หลายปี
หลายปี
บางทีก็มีไฟไหม้หน่อยเลยก็ไปแฟชั่นมั่งไปพาสต้าบ้าง
ครับ บางทีตรงนี้ไม่ไม่ว่างเราก็ไปไป
พาต้าป่ะ
อ่าไปพาต้าก็มีแต่น้อยน้อยครั้งฮะแต่ส่วนใหญ่จะยืนยืนระยะอยู่ตรงเมอรี่คิงมากกว่า
อ๋อส่วนใหญ่เราจะมีเมอรี่คิงวังบูรพา
ครับเพราะเมอรี่คิงนี่พร้อมฮะ
ครับ
มันมันทุกอย่างมันสะดวก
แล้วทำไมเราต้องต้องย้ายจากเวทีนี้ไปที่
อ๋ออย่างนี้ฮะเอ่อพอดีเวทีของเอ่อ ของนิติทัศน์อะไรนะฮะ Sunday Music
Sunday Music
ครับ
Sunday Music เขาก็ move จากเมอร์รี่คิงตรงนี้ไปโน่น
คือคือพื้นที่มันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ไปไปรังสิตฮะใหญ่ใหญ่มากเลยฮะ
เราก็เลยตามตามคอนเสิร์ต
ครับตามตามเข้าไป
อ๋อ
ที่นั่นก็ยิ่งโอ้โหล้นล้นเหลือเลยโอ้ใหญ่กว่านั้น
คนดูเยอะเลย
ใหญ่กว่านี้
คนนี่มารอเนี่ยตั้งแต่เช้าอะฮะ
อืม
พอพอ move ไปตรงโน้นแล้วอัดหลายคณะฮะ
แล้วแล้วตรงนู้นพี่พี่กับพี่ก๋อยหวั่นใจไหมว่าคนดูอ่ะมันจะเหมือนเมอร์รี่คิงที่นี่ไหม
ครับวันวันที่แรกวันเพราะว่าเพราะว่าเราคุ้นเราคุ้นเคยกับที่นี่แล้วที่นี่เขาเขารู้แล้ว
เพราะเวทีมันน่าจะกว้างมากเลย
ว่าเราจะบันทึกเทปอย่างนี้อย่างนี้วันไหนเขาเขารู้อยู่แล้ว
และที่นี่มันเหมือนเป็นแบบเป็นแหล่งคนเยอะด้วยนะครับ
ครับครับครับเป็นเป็นศูนย์ศูนย์กลางของ
สมัยก่อนก็มีพานสะพานเหล็กมีสำเพ็งมีอะไรโซนนี้หมดเลยเนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คนก็จะมาดูแล้วรู้ว่าจะถ่ายทำจี้เส้นคอนเสิร์ตวันไหน
อ่า ครับ ครับ
แล้วเราเราต้องย้ายไปที่เมอร์รี่คิงรังสิตซึ่งมันสมัยก่อนนะพี่มันจะต้องเดินทางเพื่อเพื่อไปดูใช่ไหมมันจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนชุมชนที่คนคนเยอะมาก
อ่า ใช่ฮะใช่ฮะ
คนก็ยังดูแน่นเลย
ดูแน่นฮะ แฟนประจำเขานี่เขาโอ้โหเขามาเลย
ดูทุกวันดูทุกครั้ง
ฮะ เพราะระบบเสียงระบบอะไรเรา perfect มาก อ่าเราเซตอย่างแจ่มเลย
แล้วการการแบ่งหน้าที่งานนะครับเหมือนแบบพี่อีททำไงพี่อีทเป็นเป็นพิธีกรอย่างเดียวป่ะครับ
อ่า ครับ
แล้วพี่ก๋อยอะครับ
ผมก็
ป้าย
เอ่อทำทำป้ายทำไอ้
ทำป้ายครับ
ทำเวที
ด้านหลังฉากอะเวทีน่ะผมก็เป็นคนออกแบบไอ้ตัวโลโก้ของจี้เส้นน่ะ
อ๋อเวที
นั่นน่ะ
พี่ก๋อยเป็นคนนี้นี่ใช่ไหม
อ่าอ่าผมก็เป็นคน
อ๋อที่เป็นสามเหลี่ยมอะไรเนี่ย
อ่าครับ
แล้วตอนหลังทำลูกๆหมุนอีก
ผมออกแบบแล้วนั่นก็เป็น เป็นสัญลักษณ์เป็นอันนั้นเลย
แล้วตอนหลังมันเหมือนมามาเป็นลูกโลกใช่ไหม
ครับครับ
ลูกโลกแล้วเขียนว่าจี้เส้นคอนเสิร์ต
ครับ ใช่ใช่แต่เราก็ยึดมั่นของโลโก้นั้นอย่างเดียว
สมัยก่อนเรามีวิธี การคัดตลกมาอัดยังไงอะพี่ต้องเอ่อเรารู้ได้ไงว่าคนเขาอยาก อยากดูตลกคณะนี้คณะนี้ครับผม
คือตลกเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะ ทางศูนย์ทางศูนย์จะเรียกร้องมา แต่เราก็ บางทีเราก็ หาคณะที่แบบ ไป survey มาเนี่ย
ไม่ดี อ่า
อย่างอิสระเดินเพนเนี่ย
เออถ้าจริงมันเป็นคนรู้จักเลยนะอืม
เราเราก็ปั้นมานะ อืม พวกเนี้ยพวกเอ่อจตุรงค์พวกอะไรนี่ยังไม่เกิดยุคนั้นน่ะ
แต่จริงๆแล้วก็คืออิสระเดือนเพ็ญเนี่ยเป็นคณะตลกที่ที่ปั้นตลกดังๆสมัยนี้เลยนะพี่นะ
ฮะ ฮะ ใช่ใช่ใช่เด่นดอกประดู่เนี่ยเป็นคนแนะนำมา
อืม
บอกว่าพวกพี่ลองไปดูดิคณะนี้เล่นดี
อ๋อ
ก็คือเอ่ออิสระเดินเพน แดงเดินเพนใช่ไหมอ่า
ไหนอิสระเดินเพชร
ไอ ผมก็นัดคุณอีทเสริมเวชเนี่ยลองเราลองไปดูกันไหมว่า มีน่า
ถ้าพอจะไปด้วยกันเลย
จะยังไงไปด้วยกัน เราก็ไปดู แล้วก็มาเสนอเฮียซงเฮียซงบอกว่าเออลองดูดิ ก็เอามา
นี่คือคุณแดงอิสระเดินเพนหัวหน้าคณะอิสระเดินเพน
และนี่คือคุณเสริมเวชครับ ผู้ที่ชักพาให้ตลกมาแสดง และก็มาอ่าให้ท่านได้หัวเราะกันหน้าจอทีวีหน้าหน้าในในม้วนเทปวิดีโอเทปของ เอส ที วิดีโอ
ก็เลยเป็นที่มาว่า ไปไปหาตลกอะไรยังไง
แต่ตลกพวกนี้เขาก็เล่นในตามคาเฟ่อยู่แล้ว
อืมก็คือหลักๆเลยอ่ะถ้าเราจะเอาตลกมาอัดรายการก็คือ อ่าจะมีอ่าทาง เอส ที Video เขาจะแจ้งมาว่าทางศูนย์น่ะ
ครับครับ
อ่าขอตลกคณะนี้คณะนี้
ใช่ใช่
พี่สองคนก็
ถูกถูกถูก
ไปไปไปเอาคณะตามที่อ่าบริษัท
ครับ ไป
เอส ที Video อ่ะเขาต้องการแล้วก็มาบันทึกเทป
ใช่ ต้องการต้องการอืม
ก็คือตาม
ครับ
ตามความต้องการของคนเช่าเนาะ
ถูกถูกส่วนใหญ่ศูนย์เนี่ยจะเรียกร้องมา
ครับ
ก็คณะแบบ ส่วนใหญ่ก็ตลกที่แบบแนวหน้ามันก็มีพวกนี้พวกโน้ตเชิญยิ้มตระกูลเชิญยิ้มทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วก็มีพวกเด๋อดูดีอะไรพวกนี้ แม้กระทั่งมัมเอ่อมัมตอนนั้นก็ยังไม่ไม่ไม่ได้นั่นไม่ได้แยกคณะนะยังอยู่กับเด่นอยู่เอ่ออยู่กับ
ไม่แยกคณะ
อยู่เทพ
อ่าเทพ
อยู่กับเทพอยู่กับเทพ อ่าอยู่กับเทพก็เคยมาเล่นที่นี่มัม
ที่นี่นะพี่นะพี่พอจะจำได้ไหมว่าคณะไหนที่อัดกับเรามากที่สุด
ครับครับ โหมากที่สุดก็นี่ตระกูลเชิญยิ้มนี่แหละ
น่าจะเป็นโน้ตใช่ไหม
ครับโน้ตอ่ามีโน้ตหนุ่ม
มีนวดมีหนุ่ม
อ่า
ก็คือออเดอร์จาก เอสที Video เลย
ครับ ครับ
ทางศูนย์น่ะต้องการ
เริ่มแรกก็คือเชิญยิ้มเลยเพียวๆเลย
อ๋อ
อ่าก็คือมีโน้ต มีเป็ดมีสีหนุ่มมีอ้วนกล้วยนี่ก็ยังมาทีหลังนะ ตอนนั้น เชิญยิ้มนี่มาแรงมาก
ยังวนเวียนรอบๆมา
อ่า อ่าใช่ใช่
เทปเนี้ยผมคิดว่าผมกับพี่อีทคุยสองคนน่ะน่าจะไม่สนุกแน่เลยผมก็เลยวางแผนว่าผมจะนัดพี่ก๋อยมาเพื่อเซอร์ไพรส์พี่อีท
สนุก
คิดถึงไหมครับ
สนุกก็ไม่ไม่คิด
อ่าพี่มีอะไรคิดถึงก็
ไม่คิดว่าก็คิดว่าจะจะคิววันไหนอะไรเงี้ย
อ่านานยังครับกว่าจะเจอกันเนี่ยกี่ปีแล้วฮะไม่ได้เจอกัน
ห้าปีนะ
ห้าปี
ห้าปีตั้งแต่แกป่วยไปเยี่ยมแก
ตั้งแต่หกสอง
แต่ผมอ่ะ
ที่ โรงพยาบาลเปาโล
ผมกับพี่ก๋อยน่าจะยี่สิบขึ้นนะ
ฮะ
น่าจะประมาณยี่สิบปีได้
ได้ได้ นี่ยังจำหนุ่มไม่ได้เลยว่าโอ้โหหนุ่มก็น่าหล่อเหมือนเดิม
ลอง
อ่า
แล้วเป็นไงบ้างพี่อีทลอง ได้ได้คุยกันตลอดไหม
คุยก็เล่นไลน์กันอยู่ด้วย
ได้คุยคุยกันคุยกันอ่า
ทุกวันนะ
อ่าเห็นในในเฟซในไลน์ตลอดแต่ ไม่ไม่ได้มาเจอกันตัวเป็นๆนะ
เขาผ่าตามาก็บอกว่า
ผมพาตามา
ครับ
ผมว่าก็จะนัดเร็วขึ้นนั่นแหละ
ครับ
แต่พี่อีทบอกว่าพี่ก๋อยอ่ะไปผ่าตา
ใช่ใช่ใช่
ไปผ่าตาผมก็เลยเก็บไว้ในใจว่า
อ่า เนี่ย
เอาละเดี๋ยวก็จะมาเซอร์ไพรส์พี่อีทนี่แหละแล้วก็เลยหลังบ้านกับพี่ก๋อย พี่ก๋อยครับเดี๋ยวผมจะนัดพี่ก๋อยนะแต่พี่ก๋อยห้ามบอกพี่อีทนะ เดี๋ยวผมจะพามาเซอร์ไพรส์
<laughs> เออเออเออ
ก็เลยเตรียมกันไว้ล่วงหน้าเลย
เออ
เออ
แล้วก็วันเนี้ยผมก็ไม่ได้บอกพี่อีท ว่าผมจะพาพี่ก๋อยมาแล้วจู่ๆก็เปิดรายการปกติเหมือนกับมานั่งคุยกันสองคนอย่างเงี้ยแล้วไปมาปุ๊บเฮ้ยผมว่าคุยกันไม่สนุกเลยเอาเอาพี่ก๋อยมาคุยด้วยดีกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
อันนี้เป็นไงพี่ตกใจไหม
เซอร์ไพรส์มากเลย
โอ้เซอร์ไพรส์นะ
นี่นี่ผมไม่
ไม่บอก
นี่นี่หนุ่ม
ได้บอก
เลย
ก็จัดคิวมา
ผมไม่ได้บอกพี่อีทเลย
เฉยเลยเขาไม่พูดไม่บอก
อ่า ห้ามพูดเลย
อ่าพี่ก๋อยอย่าพูดนะผมจะเอา
อ่าเขาบอกคิวมาตั้ง
มาเซอร์ไพรส์
ประมาณเป็นเดือนแล้ว
เนี่ย
อ่า
ก็ผมให้เบอร์
เขาบอกเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์คุณหน่อย
ดีใจไหมพี่
ดีใจ
ถ้าเป็นเบื้องหลังของจี้เส้นคอนเสิร์ตอ่ะมันต้องมีพี่
ครับ
สองคน
ครับ
คือเป็นเหมือนเป็นผู้ก่อตั้งก็คือจริงๆแล้วเทปแรกอ่ะ
ฮะ
อี พี แรกอ่ะผมก็อยากให้ทั้งเฮียซงทั้งพี่อีททั้งพี่ก๋อยเนี่ย
ครับ ครับ
นั่งคุยกันเลยแต่ตอนนั้นมันเป็นอะไรที่เราคิดว่าเราจะทำปุ๊บเอาพี่อีทเริ่มก่อน
ครับ
เพราะว่ารายการใครคิดว่าใครเป็นเจ้าของจี้เส้นคอนเสิร์ต หลายๆคนมองว่าพี่อีท
ใช่ใช่ต้องเข้าล่ะ
น่าจะเป็นเจ้าของ ได้ผมก็เลยไปเปิด
คิดว่านะ
อีพี
อ่า
หนึ่งว่าผมจะพาไปรู้จักเจ้าของจี้เส้นคอนเสิร์ตตัวจริงคือใคร ก็เลยพาพี่อีทกับเฮียซงไปเจอกันแล้วเฉลยว่านี่แหละคือเจ้าของจี้เส้นคอนเสิร์ตแล้วก็ไล่ระดับมาว่าเอ๊ะเราจะพาใครมาอีกว่าก็จะมาเป็น
อ่า <laughs>
พี่ก๋อยเป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งของจี้เส้นคอนเสิร์ตครับผม
ก็ตัวตั้งตัวตีเลย
เออใช่นอกจากพี่แล้วอ่ะ ผมมีพี่ชายอีกคนหนึ่งคือพี่หมู
อ่า
เอออ่าผมคิดว่าถ้าพี่หมูมานั่งอีกคนน่าจะสนุกกว่านี้ พี่หมูก็คือ อี พี แรกผมเคยเล่าให้ฟังว่าพี่หมูอ่ะเป็นคนให้เฮียซงอ่ะขึ้นไปบนหลังคาปรับเสาอากาศสมัยก่อนน่ะเฮียเขาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าไงครับ
อ่า อ่า
พี่หมูเขาก็นั่งดูมอนิเตอร์ทีวี
อ่าอ่า
แล้วก็เฮียแกปีนขึ้นไปบนเสาอากาศเพื่อไปปรับเสาแล้วพี่หมูก็นั่งจูนข้างล่างพี่หมูก็เล่าให้ฟังว่า
อ่า
คนที่บ้านอ่ะที่เขาสั่งทีวีไปอ่ะคิดว่าพี่หมูอ่ะเป็นเจ้าของเขาก็เอาน้ำเอาอะไรมาเสิร์ฟพี่หมูใหญ่เลยแต่จริงหารู้ไหมเจ้าของมันปีนอยู่บนหลังคา
อ่า <laughs> อ่า <laughs>
พี่หมูบอกว่าเขาคิดถึงพี่ก๋อยเขาอยากมาแต่วันเนี้ย
อื ม
แกไม่ว่าง พี่ก๋อยจำได้ใช่ไหมพี่หมู
จำได้จำได้หมูอ่ะ
น้องเล็กอีกคนหนึ่งน้องเล็กน้องเล็ก
ฮะ อ่าเลขอีกคนหนึ่งอ่าก็จะเอาเบิกเงินอ่ะ
เป็นคนจ่ายเงินใช่ไหม
อ่าอ่าจ่ายเงินอ่านั่นนะนั่นคือการเงินเลยหมู
ถ้าเขาไม่มานี่คือตลกไม่ได้กลับบ้านเลย
โอ้ไม่ได้เลยล่ะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ขาดคนนี้ไม่ได้เลย
ขาดคนนี้ไม่ได้
<laughs> เอ่อหมูเนี่ยไม่ว่างเขาติดงานหรือเล็กติดงานเนี่ย ก็ให้เราเนี่ย
เข้าไปที่บริษัทอ่ะ
ไปอ่าไปเอาบริษัทไปเอาเช็คไปเบิกเงิน มา
คือเขาถ่ายเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
เออก็มี อ่า
ลงมาคือเราเราต้องจ่ายเขาเลยแล้วก็พร้อม
ใช่ ต้องจ่ายเลยตลกนี่ไม่ได้เลย
ลงจากเวทีปุ๊บเนี่ยเขาก็รอแล้ว
ใช่
รอเพื่อจะรับเงินจาก
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่ก๋อยอืมก็คือเราเหมือนจ่ายสดนะพี่นะ
จ่ายสดเลยจ่ายสดเลย
สมัยก่อนนี่ไม่ไม่ไม่มีโอนเข้าไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
นี่
ไม่มี
ไม่มี
ไอ้สดสด
ไอ้โทรศัพท์ยังเป็นเอานั่นนะเป็นกระติกน้ำอะไรอยู่เลย เออ
<laughs> แล้วแล้วมีมีพี่พี่อิทมีงมอมตังไหมแบบคุยกับตลกไว้เท่านี้แล้วอมบริษัทไว้เท่านี้
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่เคย
ไม่มีใช่ไหม
ทางนี้ทางนี้เขาไม่ไม่ไม่ยุ่งเรื่องเงินเลย
<laughs> อ่าทางนั้นก็คือเป็นพิธีกรอย่างเดียวแล้วพี่ก๋อยก็คืออยู่เบื้องหลัง
ครับ
อย่างเดียวเลย
แต่เรารู้ค่าตัวว่ายังไงยังไงคณะไหนเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็จ่ายตามนั้น
สมัยก่อนบนเวทีจี้เส้นอ่ะพี่ทำไมไมโครโฟนอ่ะ เขาถึงใช้สาย แล้วทำไมมันพันแล้วเวลาเล่นตลกพี่สังเกตไหม
อ๋อ
สายมันพันเยอะแยะเยอะแยะกันไปหมดเลย
ใช่ใช่พันกัน อ่าคือสไตล์ตลกเนี่ยมันมาจากคาเฟ่
ครับ
อ่า ก็จะออกแนวอย่างนั้นให้มันยุ่งเข้าไว้อ่ะ
อ๋อ
อ่ามันจะได้ลงมุกลงอะไรอ่า
ก็คือเราเห็นว่าเวลาเล่นตลกไปก็มานั่งแกะสายไมค์ไปแกะไปแกะมาคือสมัยก่อนน่ะไมค์ลอยมันยังไม่มีนะพี่นะ
อ่า ใช่ ใช่ ไม่มี
เป็นแต่ไมค์สายนะแต่ก่อนเนี่ยเรา
มีเหมือนกันแต่แต่ตลกไม่ชอบใช้อืม
มีอะ แล้วเขาต้องเอามาโขกหัวอะไรกันด้วยไหม
เขาจะเขาจะออกแนวร้องเพลงสายันเพลงอะไรมันจะมีมุกอะไรนั่นของเขา อ่า
เขาเลยต้องใช้สาย
อ่า ครับต้องไม้สาย
ของเราก็เลยใช้
อ่า
ไม้เยอะ
มาเยอะ
สี่ตัวอย่าง
อ่า
น้อยสี่ตัว
เคยเอาไวเลสให้เขาเล่นนะมันก็เล่นไม่ได้เพราะมันไม่ลงมุก
แล้วกล้องอะพี่กล้องสมัยก่อนน่าจะประมาณกี่ตัว
กล้องมันก็ต้องมีสามตัวมี switching มีอะไรบางทีก็มี
โจ โจ
insert คนดู ไอ้ของเรามันจะมีอารมณ์ร่วม
อ๋อ
โตป่านนี้แล้วยังไม่ได้ตัดจุกเหรอแกนะ ฮะ ตรงตัวจริงเลยเนี่ย เออ ปากเวนดิ
มีอีกตัวหนึ่งก็ให้ จับคนดูไว้พอ
เจาะไปที่คนดู
หาปัว insert เข้าไปชั่ว
อ๋อเจาะหน้าเลย
อ่าเจาะเข้าไปเลย
ก็ไมค์ไมค์ก็แสดงว่าไมค์ก็ต้องมีไปวางตรงโซนของ
มีมีมีอ่า
ของคนดูด้วย
อ่า
เพื่อเพื่อเวลามีตลกอะไรแล้วก็เก็บ ambient เก็บอะไร
ใช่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 ลากไม้ไปเลย
สมัยก่อนตลกเขาต้องซ้อมกันก่อนนะคะหรือว่าขึ้นมาแล้วเล่นสด
อ๋อไม่ไม่ฮะซ้อมไม่ไม่ได้ซ้อมเลยเล่นสดเลย ฮะ
ก็เหมือนเขาเล่นกันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
เขาเขาเล่นกันอยู่แล้วเขาก็เล่นตามคาเฟ่อยู่แล้ว
ตลกสมัยก่อน ที่พี่คิดว่าตลกคณะไหนที่เขาเตรียมการค่อนข้างเยอะพ็อปเขาเยอะมากเลยอย่างเงี้ย น่าจะเป็นคณะไหน
อ๋อก็มีชวนชื่น
ชวนชื่น
ชวนชื่นนี่พ็อปเยอะมากเขาจะเล่นเป็นอันนั้น นะ
แล้วอย่างเงี้ยเขาเขาเขาขอเล่นก่อนหรือว่าเล่นหลังหรือเล่นยังไงครับถ้าเกิดพ็อปเขาเยอะ
อ๋อมันอย่างนี้ฮะ
ตามคิว
ตามคิวใครมาก่อนเราก็ให้ให้เล่นก่อน
อ๋อแสดงว่าพ็อปเขาก็เอามาเซตแป๊บเดียวเขาสามารถเล่นได้เลย
ครับครับ
พี่ก๋อยไม่ได้มาที่นี่กี่ปีแล้วก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราถ่ายทำ
น่าจะตั้ง ตั้งแต่
จี้เส้นคอนเสิร์ตนั่นเหรอ
โอ้นานนานมากนะก็น่าจะ
แล้วแล้วบรรยากาศพี่
ยี่สิบสามสิบปีอ่ะ
พี่ก๋อยจำได้ไหมว่าเวทีมันอยู่
โอ้จำไม่ได้เลย
เหรอเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหม
ฮะ ฮะข้างบนนี่ก็เป็นเป็นไอ้ food court เป็นอะไรพวกนี้เหมือนกันโอ้เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเยอะเลยเปลี่ยนไปมากเลย
คือผมอ่ะ ต้องไปเปิดฟัง ในม้วนวีม้วนวิดีโออ่ะ ว่า เมอร์รี่คิงวังบูรพาเขาถ่ายทำชั้นไหนเพราะผมถามพี่อีทพี่อีทบอกว่าชั้นสองชั้นสาม
โอ้ไม่ไม่ใช่น่าน่าจะชั้นบนนี่แหละ
ชั้นบน
อ่าชั้น มันจะมีมี food court มีอะไรนี่แหละมีเวทีของเขา
ผมก็เลยคิดว่า ไปหาหาข้อมูลก่อนดีกว่าหาข้อมูลเสร็จปุ๊บผมก็บอกพี่อีทว่า ชั้นหกครับ ผมก็เลยเอ้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายทำที่นี่แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่นี่ แล้วเขาเขาโครงล่างๆว่าคร่าวๆว่า น่าจะเป็นโซนชั้นนี้เพราะว่าพื้นที่มันมันกว้าง
ครับ ครับ
เออแล้วก็เลยถามพีทพีทก็เริ่มนึกออกแล้วนี่นี่ชั้นนี้พี่จำได้แล้วเวทีอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
อ๋อนะก็เลยเป็นที่มาว่า เนี่ยวันนี้เรามาถ่ายทำจี้เส้นคอนเสิร์ตย้อนย้อนอดีตจี้เส้นคอนเสิร์ตสมัยก่อนตั้งเวทีอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอ่าพี่อีทโอเคไหม
โอเคเลย
โอเคพี่ก๋อยโอเคไหมได้ได้มานั่งคุยเรื่อง
เซอร์ไพรส์มากเลย
ครับครับโอเคฮะโอเคฮะโอ้ได้ลึกแล้วลึกความหลังนี่สนุกมากสมัยก่อนคิดถึงเนี่ย
เก่าๆอะไรเงี้ยได้คิด คิดถึงใช่ไหม
อ่าคิดถึงมากอ่า
เซอร์ไพรส์มากเลยแต่ก็
แต่ก่อนนี่เจอกัน
นึกไม่ถึงเลย
เกือบทุกวันนะ
ใช่ไหม
สมัยก่อนนะทีนี้ว่าการเวลามันผ่านไป
คือสมัยก่อนพี่หมูก็เล่าให้ฟังเนี่ยถ่ายทำตลกเสร็จ ก็ไปที่ อะไรนะตอลมโชควะ
<laughs> ใช่ใช่
ไปนั่งกินหมูกระทะ
ญาติบ้านเขาบ้านเขาอ่า
ไปกินอะไรเนี่ย
หมูกระทะหมูพระราชัยอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
โอ้ยเดี๋ยวนี้ตึกสร้างใหม่นะ
เหรอ อ๋อสร้างใหม่แล้วเหรอ
คุณ คุณไปอ่ะ
ยังยังไม่ยังไม่ได้ไปไหมสร้างใหม่
ทำเป็นตึกใหม่โอ้โห
เหรอ
ดีมาก
อืม
ลองว่าแบบว่างๆไปว่า
โอเคโอเคโอเคว่าง
สมัยก่อนก็คือเราเราถ่ายทำเสร็จปุ๊บเราก็ หลังจากถ่ายทำเราก็มานั่งกินนั่งอะไรสังสรรค์แล้วคุยกันสนุกสนานนะพี่นะ
ใช่ใช่อ่าพอเสร็จอ่าอ่า อ่า
การเวลาถึงแม้มันจะเปลี่ยนไปอ่ะแต่ความทรงจำต่างๆมันยังอยู่ในใจของพวกเราทุกคนอย่างอดีตที่พี่อีทเคย เอ่อเป็นพิธีกรจี้เส้นคอนเสิร์ตอ่ะมันยังมีอยู่ เค้าโครงของความทรงจำของเนี่ยคือถ้าใครจะดูจี้เส้นคอนเสิร์ตเนี่ย จะเห็นเอกลักษณ์ก็คือพี่อีทจะขึ้นมาเปิดหัวตลกอันนี้คือ ตลกที่เราดูเนี่ยก็คือเป็นจี้เส้นคอนเสิร์ตก่อนจะลากันไปพร้อมกับความทรงจำดีๆของพี่สองคนแล้วก็ อดีตของจี้เส้นคอนเสิร์ตนะเมอร์รี่คิงวังบูรพาอย่างนี้ผมมี กาแฟนกฮูกครับ กาแฟกาแฟนี่อร่อยนะพี่ ผมมีมา
เหรอฮะ
ให้พี่ก๋อยด้วย
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ ผมอ่ะไม่ได้เจอพี่ก๋อยมายี่สิบกว่าปีวันนี้หายคิดถึงพี่แล้ว แล้วเดี๋ยวเทปหน้าผมจะพาไปพบกับตลกท่านไหน ติดตามชมช่องจี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวาลแก๊กนะครับและก็รายการคุยตลกยุคตลับวันนี้พี่อีทพี่ก๋อยและผมหนุ่มขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้คิดถึงมากครับ โอ้ ไม่ได้เจอกันมา
ห้าปี
ห้าปี คิดถึงที่สุด
ตั้งแต่ไม่สบาย
อ่า ถ้าจี้เส้นคอนเสิร์ตนี่ก็ต้อง ทางคุณอีทเสริมเวชนี่แหละตัวจริงเสียงจริง
ถ้าพูดเริ่มชักชวนผมก็นี่ผม
<laughs>
เซอร์ไพรส์มาก นึกไม่ถึงเลยหนุ่มก็ไม่บอก ไม่บอก โอ้ นึกว่าเชิญใครมา
หนุ่มนี่เขากำชับเลยบอกว่าอย่าไปบอกพี่อีทก่อนนะเดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์พี่อีท
เนี่ย
อืม
นี่ดาราเก่านะ
<laughs>
อย่าลืมดูกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ใน YouTube นะ คุยตลกยุคตลับ เจอพวกเราแน่นอน
จี้เส้น จี้เส้นคอนเสิร์ต